สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพาไปขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ วันนี้จะมาเปิดคลิปที่ปั๊มปตทนะครับ วันนี้เราก็จะไปขึ้นเขา ไปรวมตัวกันที่บ้านเพื่อนนะครับ ประมาณ3 ทุ่มนะครับ แล้วเราก็จะออกเดินทางไปที่จันทบุรีกันนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยครับว่าวันนี้ผมจะพาไปขึ้นเขาคิชฌกูฏจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ เขาคิชฌกูฏแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาซื้อ
ตรงไปก่อนนะครับนะ
ตั๋วขึ้นก่อนนะครับผม
ท่านที่มาถึงใหม่ๆ
ซื้อตั๋วก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ
นะลานจอดรถไม่ต้องห่วงนะครับกว้างขวางทีเดียว100
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันครับผม
กว่า
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่บนเขาแล้วนะครับ ก็ ขึ้นรถมาถึงแล้วนะครับ ความยากลำบากก็อยู่ที่ การขึ้นรถมานี่นะครับ เสียวมาก โอเควันนี้เราเป้าหมายคือ ไป ถึงผ้าแดงครับ ไปต่อ สู้ๆครับ สู้นายสู้นาย
บ่อย
สู้นาย
บ่อยหอบก่อน
ตอนนี้ก็อยู่ที่ รอยพระพุทธบาทนะครับ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ นี่ก็อยู่ที่คนเยอะมากนะครับ เราก็ไม่เข้าไปครับ วันนี้เราจะไปที่ ผ้าแดงกันเลยนะครับ
ของบุรพาจารย์ได้ให้คำแนะนำมาขั้นตอนที่ 4 ก็คือปิดทองต่อรอยพระพุทธบาทนั่นเอง
เราไปผ้าแดงกันต่อครับ
จาก
ว่าไง จะลุกเมื่อไหร่อ่ะ จะลุกเมื่อไหร่ เออเพิ่งนั่งเองไหวไหมเนี่ย แน่ ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันดิช่วยกันช่วยกัน
จากปากต่อปากแล้วก็เล่าขานกันไปนะครับท่านสาธุสาธุชนครับว่า
นี่เราก็พิชิตผ้าแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปีนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่ตั้ง
ขึ้นมาเขาคิชฌกูฏ ได้กราบสักการะรอยพระบาทและว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บน
เป้าไว้นะครับก็ ถ้าใครจะมานะครับก็มาได้เลยนะครับ
ยอดเขาคิชฌกูฏนี้แล้ว
ตอนนี้
พยายามที่จะแสวงบุญไปถึงนะ
ยังไม่ปิดนะครับ
ไปถึงสุด
ก็มาได้เลยคนก็จะเยอะประมาณหนึ่งด้วยนะครับ
เขตแดนบุญที่เรียกว่าสังฆสถานอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่า
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็
รัตนสถานแห่งขุนเขาคิชฌกูฏคือถ้าเราได้แสวงบุญมาได้ครบถึง3จุดเนี่ย
จะ ลงไปข้างล่างแล้วครับ นี่ครับผู้พิชิตผ้าแดงของเรานี่
ก็ถือได้ว่าท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ประสบผลสำเร็จเป็นผู้พิชิต
ไปครับ ลงไปกัน
ถ้าเราไม่ทำบุญบุญที่ไหนจะช่วยเราได้
ตอนนี้ก็ มาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะเมื่อ
ยอยปลอดภัย
ยามเรา อัตคัดขัดสนขึ้นมาคราใดบุญจะช่วยเราได้ยังไงหนอ
ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับ ขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับก็
ในเมื่อเราบุญก็ไม่เคยสร้างกุศลก็ไม่เคยทำว่าอย่างนั้น
สำเร็จไปได้ โดยดีนะครับถ้าใครอยากจะมาก็
นะ
เชิญมาได้เลยนะครับผมตอนนี้
ฉะนั้นเราอยากจะมีบุญมีบารมี
คนก็ข้างล่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่
เราก็
เจอกันใหม่ทริปหน้า
ทำบุญนะ เพราะว่าการ